สรุปเลขเด็ดเลขมาแรงจากทั่วไทย รวมเลขจากทุกสำนักเลขเซียนหวยเลขคำชะโนด งวด 16 กันยายน 2567 1. เลขรถเข็นหลวงปู่ศิลา งวดวันที่ 16 กันยายน 67 ตีเลข 1331 เลขมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็มีศิษยานุศิษย์รอต่อคิวต้อนรับกันอย่างเนืองแน่น ส่วนคอหวยก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดเกี่ยวกับตัวของหลวงปู่สำหรับงวด 16 กันยายน เลขเด็ดหลวงปู่ศิลาเป็นเลขรถเข็นวีลแชร์ที่หลวงปู่นั่งมาร่วมงานพิธีมงคลต่างๆ นั่นก็คือ 13 เหล่าพ่อค้าแม่ค้าหน้าแผงลอตเตอรี่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า 1331 มีคนมาตามหากันเยอะมากในงวด 16 กันยายนนี้ สุดทึ่งปู่โสมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าสแกนาชาวบ้านแห่ล้วงไหเงินไหทองขอเลขนำโชค 58236170 ที่ศาลปู่ตาเหมราชและศาลปู่ตาโสมซึ่งอยู่บนถนนสายมันจาคีรีชนบทหน้ามหาวิทยาลัยการอาชีพชนบทบ้านคุ้มน้อยหมู่ที่ 3 ตำบลชนบท อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีศาลหลวงปู่แห่งนี้มีเปลยวนผูกอยู่ตามต้นสแกนาเป็นจำนวนมากโดยผู้คนในพื้นที่คนที่เคยมากราบไหว้ก็จะรู้กันว่าเปลยวนเหล่านี้มีการนำมาแก้บนและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่จองพ่อปู่เหมราชและปู่โสมซึ่งเป็นพี่น้องกันคอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวบ้านในพื้นที่และก็ให้โชคกับผู้ที่มาสักการะกราบไหว้ซึ่งแต่ละคนก็จะล้วงไหหยิบลูกปิงปอง2ลูกบ้าง3ลูกบ้างหรือบางคนก็ล้วงหยิบกันมา6ลูกก็มีขณะที่นางบุญร่วมเอกะอายุ58ปีเป็นชาวอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเจ้าของร้านณัฐพรเครื่องจักสานซึ่งขายเปลยวนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลปู่ตาบอกว่าส่วนตัวได้ยินมาว่าเปลยวนนั้นคือโต๊ะจีนรับแขกของปู่ตามาประชุมกันในป่าสแกนาแห่งนี้ซึ่งเป็นศาลปู่ตาที่มีมานานแล้วเมื่อก่อนมีเปลยวนผูกนิดหน่อยแต่ตอนนี้เปลยวนผูกออกมาเรื่อยๆลูกค้าก็มาซื้อเปลยวนที่ร้านเยอะมากบางคนสั่งเป็นร้อยก็มีเหมือนกันหรืออันเดียวก็มี9อันก็มีก็เท่ากับว่าพบเห็นประชาชนมาขอโชคลาภแล้วก็กลับมาผูกเปลยวนอยู่ตลอดตามความเชื่อและความสบายใจส่วนตัวก็เลื่อมใสเหมือนกันกราบไหว้ขอพรให้มีลูกค้าเยอะๆเพราะว่าไม่ได้เป็นคนเล่นหวยสักเท่าไหร่ 3 จุดประทัดถวายกุมารทองเจ้าสัวเฮงได้เลขเด็ด 9324265625 อาสมฤาษีเนรท่าพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 ประชาชนหลายพันคนพาครอบครัวเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางก้าวหน้าสูง 16 เมตรพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารทองเจ้าสัวเฮงพระพิฆเนศและถ้ำจินดามณีที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เพิ่งจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมเพื่อขอพรขอโชคขอลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลแถมยังให้อาจารย์ฤาษีเนนเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีรวมพิธีถวายข้าวสารยกพ่อแก่แล้วก็ส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วย ซึ่งวันนี้มีนางสาววรรณภาสารคอนศรีอายุ 24 ปีมาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮงหลังได้โชคหลักแสนไป 7 งวดติดๆมาบูชาพานน้ำแดงแล้วอธิษฐานขอน้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงโดยได้งวดละแสนทุกงวดก่อนจะกลับนางสาววรรณภาก็เลยจุดประทัดถวายกุมารทองเจ้าสัวเฮงเลขหางประทัด 26593 ซึ่งก็จะนำไปเสี่ยงโชคกันต่อไป แก้บนขอเลขเด็ดพ่อปู่อันตนคราชแม่ยาอุสาเทวี 49156 ที่วัดสันป่าตึงวนารามหมู่ที่ 8 ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนางคำน้อยใจแก้วแดงอายุ 70 ปีพร้อมชาวบ้านนำข้าวของเครื่องเซ่นไหว้ดอกไม้ธูปเทียนมาร่วมกันแก้บนต่อรูปปั้นหน้าพ่อปู่อันตนคราชและแม่ย่าอุสาเทวีซึ่งอยู่ที่ท้ายวัดหลังจากที่ป้าน้อยดวงเฮงถูกหวยติดต่อกันมาหลายงวดอย่างล่าสุดก็ได้มาเกือบแสนก็เลยมาขอถวายพ่อปู่แม่ย่าพญานาคโดยมีการเสี่ยงทายจับลูกปิงปองในไหกันด้วยครั้งแรกได้เลข 491 จับอีกครั้งได้เลข 56 ก็ได้ให้คอหวยนำไปเสี่ยงโชคกันต่อไป 5. แม่ค้าหอบดอกกุหลาบมาถวายพ่อขุนช้างพร้อมขอเลขเด็ดงวดนี้ได้ 23970 ที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนางสาวนาตยาผู้เจริญแม่ค้าขายกุหลาบปากคลองตลาดพร้อมทีมงานผู้โชคดีหอบกุหลาบ 59 นัดมาถวายพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีหลังไปเข้าฝันให้เลขเด็ดพร้อมกับขอพรให้ขายดอกกุหลาบได้ยอดทะลุเป้าจึงเดินทางเอาดอกกุหลาบมาถวายเจิมฝ่ามือต่อเส้นวาสนากับหลวงปู่ดุสิตสุจินนโนและก็ไม่พลาดที่จะขอเลขเด็ดพ่อขุนช้างกันอีกครั้งด้วยการนำไปถวายที่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีกระซิบขอพรโดยได้เลข 239 เซียมซีเขย่าก็ได้เลข 70 ติดตามเลขเด็ดจากเซียนหวยตารางหวยงวด 16 กันยายน 2567 ได้ที่ iNN Lottery พร้อมตรวจผลการออกรางวัลได้ที่ตรวจผลรางวัลงวดล่าสุดได้เลย